เผยปมถอดสมณศักดิ์พระราชพัฒนาภรณ์อดีตเจ้าอาวาสวัดไชโย เซ่นคลิปฉาวอยู่กับสีกา เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกห้า ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องถอดถอนสมณศักดิ์ระบุว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสิทธิพัฒนาภรณ์เป็นพระราชพัฒนาภรณ์วัดไชโยวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดอ่างทองในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีลงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าห้าแปด นั้นเนื่องจากที่ประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบสี่ทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ มีมติเห็นชอบให้พระราชพัฒนาภรณ์ออกจากตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองและเจ้าอาวาสวัดไชโยวรวิหารฐานหย่อนความสามารถโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้า ตรีแห่งพรบคณะสงฆ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมที่ประชุมมสครั้งที่ สิบห้าทับสองห้าหกสี่ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ จึงมีมติเห็นชอบให้ถอดถอนพระราชพัฒนาภรณ์ออกจากสมณศักดิ์เพราะหากดำรงสมณศักดิ์อาจจะไม่งดงามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงขอให้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถอดถอนพระราชพัฒนาภรณ์ออกจากสมณศักดิ์และสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาต่อไปแล้วบัดนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดให้ถอดถอนพระราชพัฒนาภรณ์ออกจากสมณศักดิ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกห้า ประกาศณวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกห้า ด้านนายสิบวรแก้วงามรักษาราชการแทนผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่ากรณีดังกล่าวสืบเนื่องมาจากปี สองห้าหกสอง ปรากฏคลิปสีกากับพระรูปดังกล่าวอยู่กันสองต่อสองในกุฏิแล้วมีผู้ร้องเรียนมาให้คณะสงฆ์จังหวัดอ่างทองดำเนินการตรวจสอบเมื่อพิจารณาจากคลิปแล้วคณะสงฆ์จังหวัดอ่างทองลงมติว่าเป็นกิริยาที่ดูไม่เหมาะสมเพราะเป็นพระเถระผู้ใหญ่ทั้งยังมีตำแหน่งในการปกครองสงฆ์ระดับสูงถึงรองเจ้าคณะจังหวัดอ่างทองและเจ้าคณะวัดไชโยจึงเสนอให้พ้นจากตำแหน่งดังกล่าวโดยมส.ได้มีมติเห็นชอบก่อนทำเรื่องกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถอดถอนสมณศักดิ์โดยขณะนี้พระรูปดังกล่าวไม่ทราบว่าย้ายไปอยู่วัดใดและยังไม่มีข่าวว่าลาสิกขาแล้วหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ